ตั้งแต่19 มีนาค่ะ เข้ากันไม่ได้ค่ะ หมายถึงว่าเราพยายามปรับกันแล้วมาหลายรอบ แล้วมันถึงจุดที่เรารู้สึกว่า มันไม่มีทางไปต่อแล้วอะค่ะ ใช่ค่ะ แต่ว่ามันก็จะมีคือทุกความสัมพันธ์หนูรู้สึกว่า ความสัมพันธ์ของคนสองคนมันไม่สามารถที่จะแบบ เข้าขากันได้100%ขนาดนั้น ถ้าเกิดยกเว้นเราจะเป็นแบบเนื้อคู่แบบเกิดมาเพื่อกันและกันอะไรเงี้ยค่ะ ทุกความสัมพันธ์มันต้องมีการปรับกันอยู่แล้ว แล้วก็เหมือนเราพยายามกันมาถึงสุดทางแล้วอะค่ะ อย่างเช่นอะไรมันเหมือนเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ว่า เหมือนต่างฝ่ายต่างปรับให้กันลองปรับลองปรับแล้วมันก็ยังไม่ได้ค่ะ อ๋อเรื่องเวลาไม่ใช่ค่ะ เพราะว่าพอเราทำงานตรงนี้ด้วยกันมันเหมือนแบบเขาไปทำงานเราก็เข้าใจเราไปทำงานเขาก็เข้าใจค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องของเวลา หนูรู้สึกว่ามันเป็นครั้งที่ยากที่สุดในตั้งแต่หนูมีความสัมพันธ์มาค่ะ คือมันยากตรงที่ว่า หนูรู้สึกว่าการ จะจบความสัมพันธ์กับใครสักคนโดยที่เรายังรู้สึกรักเขามากๆมันยากมากเหมือนกัน มันก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมหนูถึงแบบ เพิ่งจะบอกให้ทุกคนทราบว่าหนูแบบจบความสัมพันธ์กับเขาแล้ว เพราะว่า ก่อนหน้านี้หนูค่อนข้าง อ่อนแอมาก แต่ว่าเราไม่ได้อยากจะแบบ โชว์ให้ทุกคนเห็นค่ะ ก็เลยรอวันที่เรารู้สึกว่าเราแบบโอเคเราพร้อมที่จะพูดแล้ว ก็เลยมาเป็น <laughs> ช่วงเวลานี้ เขาเรียกว่าเหมือนสู้กันครั้งสุดท้ายอะค่ะ เราเกิดการคุยแล้วก็ตกลงกันแล้วว่า โอเคเราลองมาปรับกันอีกรอบหนึ่ง ถ้ามันไม่ได้รอบเนี้ย คือมันไม่ได้แล้ว เพราะเราปรับกันมาแบบ เยอะมากๆแล้วค่ะ ก็เลยตกลงกันว่า อันนี้น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายนะที่เราจะลองปรับกัน ถ้าไม่ได้ก็ มันก็คือเราเข้ากันไม่ได้จริงๆ วันนั้นพร้อมเหมือนกันค่ะ แต่หนูไม่รู้ว่าวันที่ แยกกันไปสภาพจิตใจเขาเป็นยังไง เพราะว่าตัวหนูเองก็ไม่ไหวเหมือนกัน แต่เราก็ได้มีการแบบถามเพื่อนเขาว่าแบบพี่ช่วยแบบฝากดูหน่อยว่าเป็นยังไง เพราะเรารู้ว่า เขาเป็นคนที่พี่หน่องเขาจะแบบค่อนข้างเก็บ ซึ่งก็คือเหมือนเราอะไรเงี้ย แต่เรารู้ว่าเขาคงไม่ไหวแหละ เพราะขนาดเราอะเรารู้สึกว่าเราแบบพยายามที่จะเข้มแข็งเรายังไม่ไหวเลยค่ะ ใช่ นั่นคือเรื่องยากค่ะที่จะจบความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่ง เพราะว่ามันเกิดการสู้กันมาเยอะแล้ว แล้วหนูรู้สึกว่าทุกครั้งที่เราพยายามสู้เพื่อกันและกัน มันทำร้ายกันทั้งคู่ แล้วมันทำให้เราเหมือนเราแบบ เขาก็เจ็บหนูก็เจ็บอะค่ะ มันเลยรู้สึกว่าหนูไม่อยากรอวันที่เราทั้งสองคนต้อง เจ็บจนแบบจะตายแล้วแบบ หรือว่าเราจะเกลียดกันไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ คุยกันได้ค่ะ คือหนูอะอยากทักไปถามเขาว่าเขาเป็นไงบ้าง แต่ด้วยความที่ว่าพอเราเลิกกันด้วย ที่เรายังรักกันมากๆ การที่เราจะทักไปมันค่อนข้างยากสำหรับหนูมากๆ แล้วก็หนูคิดว่า ก็คงยากสำหรับเขาเหมือนกัน ถ้าเราจะแบบมาคุยกันโดยที่เรายังรักกัน แต่ว่าเราต้องเลิกกันนะคะ เรียกว่าดีขึ้นกว่า เดือนที่แล้วค่ะ เพราะเดือนที่แล้วค่อนข้างแย่ ก็ยังมีบ้างค่ะพอขึ้นขึ้นลงลงแล้วแต่วันอะไรอย่างเงี้ย คืออย่างแรกหนูรู้สึกว่าหนูก็อยากแฟร์กับทุกคนเหมือนกันที่ทุกคนสงสัยว่าเอ๊ะตกลงเราได้เลิกกันไหมเพราะว่าตอนที่เราคบกันเราก็ประกาศให้ทุกคนรู้พอเราเลิกกันหนูก็อยากจะแฟร์กับทุกคนเหมือนกันว่าโอเคเราเลิกกันแล้วนะ แต่แค่ก่อนหน้านี้ที่ไม่ได้ออกมาต้องแบบขอโทษทุกคนด้วยจริงๆเพราะว่า ไม่สามารถ handle ตัวเองได้จริงๆอะไรเงี้ยค่ะก็เลยอยากจะออกมาบอกว่าโอเคตอนนี้เราแบบโอเคเราจบความสัมพันธ์กันแล้วแล้วก็อยากจะให้เรื่องนี้มันจบเพราะว่ามันเริ่มมีการแบบโจมตีแต่ละฝ่ายหนูรู้สึกว่าหนูไม่อยากให้มันเป็นอย่างนั้นนะคะเพราะว่าหนูรู้สึกว่าการเลิกกันมันไม่ได้มีใครผิด ปรับกันจะแย่แล้วมีมือที่สามด้วยยิ่งแย่เข้าไปใหญ่เลยเอาตัวไม่รอดเลยแม่คือที่ผ่านมาหนูรู้สึกว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีค่ะ ถ้าตอนนี้หนูนึกย้อนไปหนูก็ไม่เสียใจที่ได้คบกับเขาค่ะมันจริงๆหนูว่ามันเป็นถ้าโอกาสจะกลับมา return หนูว่าให้มันเป็นเรื่องของอนาคตเพราะว่าแค่ตอนนี้เหมือนเวลา timing ที่เราเจอกันมันยังไม่ใช่อะค่ะไปอุ้ยหนูไปเที่ยวทะเลกับพาสเตอร์ซึ่งพาสเตอร์ไม่น่าจะเป็นคนรักหนูได้ อุ้ยไม่ได้ไปกับจอร์จค่ะทริปนั้นหนูไปเนี่ยไปกับผู้จัดการค่ะแล้วก็ไปกับพาสเตอร์ซึ่ง เป็นเพื่อน อ๋อที่ไปเตะบอลอ๋อ ทะเลก็คือไปกับพลาสเตอร์นะคะซึ่งพลาสเตอร์เป็นเพื่อนหนูแล้วก็อย่างหนึ่งที่คนไม่รู้คือพลาสเตอร์เป็นญาติหนูค่ะก็เป็นคนที่ข้างตัวที่หนูสนิทแล้วก็เป็นคนที่ชอบ เวลามีเรื่องอะไรเป็นคนที่ปรึกษาได้ดีค่ะแล้วก็ด่าได้ตรงมากค่ะก็เลยค่อนข้างคลิกกันมาก ก็คือหนูจริงๆหนูอยู่ทีม Monday Night มานานแล้วค่ะตั้งแต่ก่อนที่จะคบกับพี่หน่องซึ่งพอเราคบกับพี่หน่องเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเดี๋ยว เราให้เกียรติเขาด้วยการที่เราไม่ไปเตะบอลเพราะว่าเรารู้สึกว่า ผู้ชายมันเยอะเนาะ เราก็เลยไม่ไปแต่พอเราเลิกเราก็รู้สึกว่า เราต้องหากิจกรรมที่ทำให้เราเหมือนดีขึ้นนะคะซึ่งสำหรับหนูคือการออกกำลังกายการใช้แรงเราจะได้ไม่ต้องคิดอะไรแล้วก็กลับไปเตะซึ่งเคสที่เขาคือหมายถึงว่ากลับไปเจอแฟนเก่าใช่ไหมคะคือพี่บีฟ
คนโฟกัสอะไรอย่างเงี้ย
เพกับพี่บีฟคือหนูไม่ได้มีอะไรกันนะคะหนูเป็นคนที่เป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้ซึ่งมันอาจจะประหลาดสำหรับคนหลายคนแต่สำหรับหนูหนูว่ารู้สึกว่า แฟนเก่าก็คือคนคนหนึ่งที่รู้จักเราดี ในช่วงเวลาหนึ่งของเราเขาสามารถเป็นที่ปรึกษาเราได้ค่ะซึ่งระหว่างหนูพี่บีฟไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นได้ค่ะเพราะว่าเขาแบบหนูนับถือเขาเป็นพี่ค่ะพี่บีฟ